ขนมแพง vs ขนมถูก ขนมแพง
น้องพิมพ์
ค่ะแคมูล
แม่ซื้อเค้กมาฝากค่ะนี่อ่ะเปิดดูเปิดดู
ไหนคะเค้ก
ว้า อ้าวไม่ว้าวเหรอ
ไม่เห็นจะน่ากินเลยค่ะแค
อุ้ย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 เดี๋ยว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 เอาเอาเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อนทำไมไม่น่ากินนี่โอ้โห ดู นี่ไงดูก่อนนี่นี่นี่ผลไม้รวมเบอร์รี่รวมยังมีทั้งสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นี่เจ้านี้อร่อยมากนะแพงด้วยเพราะเขาใช้ผลไม้อย่างดี
ไม่เห็นจะน่ากินเลยค่ะแคมูล
โอ๊ยตายแล้วชิมก่อนงั้นชิมก่อนชิมก่อนอืมแม่ว่าน่ากินแม่เห็นปุ๊บแม่ซื้อเลยเนี่ยน้องซื้อมาให้หนูกินอ้าวหนูกินตรงสตรอเบอรี่ด้วยสิ ไม่เอา ทำไมอ่ะ
หนูไม่ชอบอะค่ะ
หนูไม่ชอบ เอ้าแม่ว่ามันน่ากินเอานะ
อ่ะถ้าแคมูลอยากกินก็กินไปแล้วกันนะคะ
แน่นะ
ค่ะ ขนมถูก
นะชาป้ากวางซื้อขนมมาให้นี่ขนมเค้กโบราณตอนเด็กๆป้ากวางชอบกินมากเนี่ยทั้งอร่อยแล้วก็ถูกด้วยถูกมากแต่ว่าอร่อยมากชิมดูนะป้ากวางเคยกินตอนเด็กๆนะอร่อยนะหนูราคาถูกด้วยอ้ำ
อ่า
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยอร่อยไหม อร่อยเห็นไหมเอาอีกไหมอีกไหม โอเคได้เลยค่ะ อ่ะ อ้ำอร่อยเปล่า
อร่อย
อุ้ยป้าดีใจมากเลยนะที่นัชชาชอบเค้กเนี่ยราคาไม่แพงอร่อยมาก
ขนมแพง
น้องพริมคะนี่แม่มีขนมญี่ปุ่นมาให้กินค่ะแม่ซื้อจากร้านดังเลยนะร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยมากเลยแม่ก็ไปต่อคิวซื้อมาเลยนะ
ค่ะ หืม หืมไดฟูกุ
อ่าชิมชิมชิมใช่ นี่รสชาเขียวมัทฉะมัทฉะอร่อยมากๆเลยนะลองชิมดูซิเป็นยังไง
ไหนคะ
เป็นไงคะเป็นไงคะนุ่มมากเลยใช่ไหม อุ้ยทำไมอ่ะอุ้ยทำหน้าอร่อยไหม อุตส่าห์ไปซื้อให้
มันก็งันๆนะคะคามูล
งั้นงั้นเหรอทำไมพูดอย่างนั้นน่ะนี่ต้องแพงแล้วไปต่อคิวซื้อตั้งยาวเลยนะคนฮิตกินกันมากเลย
ที่เคยกินที่ญี่ปุ่นแบบอร่อยกว่านี้นี่คะ
กูว่าร้านนี้อร่อยที่สุดแล้วนะ
เฉยๆมากเลยค่ะแคมูลถ้าแคมูลว่าอร่อยมากแคมูลก็กินไปเลยแล้วกันค่ะ ขนมถูก
นัชชาป้ากวางมีขนมไทยมาให้นี่ขนมชั้นเจ้านี้นะเจ้านี้เจ้าดังเลยนะเวลาจะซื้อต้องต่อคิวซื้อกว่าจะได้มาหนึ่งกล่องนี่นะโหไม่ใช่ง่ายๆอร่อยมากเลยชิมเลยไหมชิมเลยไหม
ชิมเลย
กินเองให้ป้ากวางป้อนกินเองก็ได้อ่ะนี่อ่ะชิมชิมชิม อ่านุ่มมากเลยนะใช่ไหมใช่ไหมนุ่มใช่ไหม ดูก็รู้ว่านุ่ม อืมอร่อยไหมอร่อยไหม
ยังเลยบ้างเลย
ชอบไหมคะ อืมชอบก็กินเยอะๆเลยนุ่มเนาะนุ่มมากเลยเอาอีกไหมคะ
เอา
ทำแล้วก็
ได้ค่ะแต่เดี๋ยวอันนี้เคี้ยวให้หมดปากก่อนนะเคี้ยวให้หมดก่อน
ขนมแพง
น้องพริม
ค่ะ
นี่ชานมไข่มุกร้านโปรดหนูเลยแม่สั่งให้ไรเดอร์มาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยอ่ะกินซะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้าเป็นอะไรอ่ะปกติได้ชานมไข่มุกนึกอะอ้าขอบคุณค่ะแม่แม่รักแม่เลยแม่รู้ใจหนูที่สุดหนูรักมากก็จุบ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 อ่ะทำไมครั้งนี้มันเงี้ย
ก็มันเบื่อแล้วอะค่ะแม่ บางอย่างเราจะชอบแต่กินบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะคะมันก็เบื่อแล้วอะค่ะ
เบื่อ อ๋อเนี่ยแม่เห็นหนูชอบแล้วก็หนูจะดีใจทุกครั้งที่ได้กินแม่ก็เลยสั่งมาให้หนูอ่ะหนูจะได้แบบว่าเออแบบดีใจเบิกบานงี้ไง
อืมก็มันเบื่อแล้วอะค่ะ
จริงเหรอ
ขนมถูก
นัชชาเมื่อกี้ป้ากวางไปตลาดเจอร้านนี่ชาที่หนูชอบกินใช่ไหมนี่เลยซื้อมาฝากนี่ดึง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 เห็นไหมอ่ะชิมชิมชิมมานี่ร้านรถเข็นปากซอยที่นัชชาชอบซื้อกินกับแม่น่ะใช่ไหม
ใช่
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ เย้
โอ้เย่เลยเหรอโอ้เย่เย่อ่ะเย่กินกินกินอ่ะเอาไปกินเลยค่ะนี่ถือดีๆนะเอานิ้วแหย่เข้าไปตรงยางก่อนนี่เออโอ้โหถุงถึงนี่ก็ได้อารมณ์มากเลยนะ อืม
ขนมแพง
แกะยังไงเนี่ย
ทำอะไรอยู่คะแม่
นี่นี่นี่น้องพิมมาก็ดีแล้วนี่เดี๋ยวมากินขนมกันเขาบอกว่าพุดดิ้งเจ้าเนี้ยอร่อยมากออกกระดันออกมาอย่างนี้เออนี่แพงด้วยนะแม่อุตส่าห์ตัดใจซื้อมาเลยนะลองชิมดูถ้วยกระจี๊ดหนึ่งต้องแพงนะโอ้น้องพิม
อืม
สวช็อกโกแลตนี่นี่หนูต้องชอบกินแน่ๆเลยจะได้รู้ว่าอร่อยไหม
หนูชิมแล้วกันค่ะ
อืมอร่อยไหม เอา
อร่อยมั้งคะ
ไม่อร่อยมั้งอ่ะ ไม่แน่ใจเหรอทำไมมั้ง
แม่ก็รู้ว่าหนูไม่ชอบกินพุดดิ้งอะค่ะ
อ้าว
หนูไม่ค่อยได้กินพุดดิ้งด้วยค่ะแล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่าแบบนี้เรียกว่าอร่อยไหมแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าพุดดิ้งอร่อยมันเป็นยังไงอะไรคือไม่อร่อยหรืออะไรคือพุดดิ้งที่อร่อย
อ้าว จริงเหรอเออปกติแม่ก็ไม่ได้กินพุดดิ้งช็อกโกแลตเหมือนกันเขาบอกอร่อยก็ซื้อมาแล้วแพงด้วยเนี่ยอืมอืม เข้มข้นอ่ะ เออแบบนี้คืออร่อยไหมอ่ะ
หนูก็บอกว่าหนูไม่รู้ไงคะอร่อยมั้ง
ว่ามันอร่อยมั้งเนาะ อ่ะถือว่าอร่อยแล้วกันมันแพงต้องอร่อยสิ
ขนมถูก
ป้ากงทำอะไรอยู่คะ
โอ้นัชชานี่ป้ากวางกำลังดูอยู่ว่าขนมหม้อแกงเนี่ยซื้อมาจากตลาดมีแต่คนบอกว่าอร่อยก็เลยต้องลองซื้อมาชิมแต่ว่าป้าไม่มั่นใจว่ามันจะอร่อยจริงไหมเพราะว่ามันถูกมากนัชชาชิมเนี่ยป้าโอ้อ้าปากรอเลยเหรออืมอ้ำ อ้ำสิลูกไม่หุบปากแล้วมันจะกิน <laughs> อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เอออร่อยเหรออันนี้นัชชาตรงนี้ป้ากวางตรงนี้เออป้ากวางชิมบ้าง อืม
กันเชื่อเลย
อร่ ยน้องกันเสื้อเลย กินน้ำใหม่เลย
ป้ากวางคะงั้นหนูขอหมดเลยได้ไหมคะ
เอาหมดถ้วยเลยเหรอได้อ่ะยกให้ค่ะ ช้อนอยู่นี่ค่ะ
ขนมแพงแคมูลค่ะกำลังกินอะไรดีคะหนูหิวแล้วค่ะ
สั่งมาให้แล้วนี
สะเดอ่
อ่าหนาเห็นบ่นบ่นว่าอยากกินนี่
ราเมง
ดีใจใช่ไหม
ราเม
กรี๊ดเลยกรี๊ดเลย
ง หนูอยากกินส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอด
ส้มตำไม่รู้ล่ะต้องกินนี่อร่อยจะตายเจ้าเนี้ยหนูชอบกินมากไม่ใช่หรอโห
แต่หนูอยากกินส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอดมากกว่าค่ะแม่
กินเหอะกินเหอะนี่อุตส่าห์ซื้อมาให้ละอย่าบ่น
เฮ้ยค่ะ
โอ้ตายนี่ของดีๆนะเนี่ยดูสิเนี่ยฮะลูกชิ้นก็อร่อยใช่ไหม เห็นไหมใช่ไหมใช่ไหมเออ
อยากกินส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอ
โอ้ยส้มตรงส้มตำอะไรเล่ากินราเมงนี่แหละราเมงเชียวนะมากินส้มตำมาอ่ะปาก
ด เฮ้ย ค่ะค่ะ
ปากปาก อืม
ขนมถูก
ป้ากวางคะกลางวันมีอะไรให้หนูกินคะ
อุ้ยมื้อกลางวันเหรอลืมเลยอ่ะลืมสั่งลืมซื้อลืมอะไรทุกอย่างอ๋อมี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 เราแป๊บนึง เนี่ยมีแต่แบบนี้ได้มา
ได้เออยำยำช้างนะหนูอยากกินหนูอยากกิน
อ้าวหนูชอบเหรอ
ใช่
โอ้จริงเหรองั้นป้าต้มให้รอแป๊บนึงนะมันกินเป็นอาหารได้ไหมเนี่ยป้ากวางเคยเห็นแต่เด็กเขาเอามาบี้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 กินกันเป็นขนม ดูก่อนนะโอ้ได้นี่นี่นี่เขาบอกให้ใส่ชามต้มกินได้เลยมามาอ่ารอแป๊บนึงนะ
น่ากินมากเลย
รอแป๊บนึงนะ
ค่ะ
อ่าเป่าก่อนนะไม่รู้ร้อนเปล่าเนี่ยอืม ไหนค่อยๆโอ๊ยมันยังแข็งอยู่เลยแป๊บนึง <laughs> มากกว่า ฮะ
นิ่มอยู่
นิ่มแล้วเหรออ่ะชิมซิอร่อยปะ งามทั้งน้อยอ่ะเป่าเป่า อ้ำหืม อร่อยป่ะอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
อืม
อะไรแม่เช็ดน้ำไม่เช็ด
อร่อยมากอ่ะซดน้ำซดน้ำอ่ะซดน้ำอันนั้นมันเส้นสิซุปซุปซุป ซุปซุป อืมอร่อยไหม อืมแล้ว
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เอาเผ็ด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 เอากินน้ำนี่นัชชารู้ไหมมื้อนี้ถูกมากเลยนะเนี่ยฮะอร่อยด้วยถูกด้วยนะ
กิน กินสองคำก็หมดแล้วหนูไม่อิ่มอ่ะ
ไม่อิ่มไม่อิ่มก็กินอีกได้
ขนมแพง
อิ่มแล้วใช่ไหมคะหลังมื้ออาหารแม่มีนี่มาให้ช็อกโกแลตเต็มเลยจะเลือกกินแบบไหนนี่เลือกอันนี้ไหมอันนี้ไหมลินลินดอแม่ชอบมาก
ช็อกโกแล ต ไม่เอาอะค่ะ
ทำไมนี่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 เดี๋ยวดูก่อน
มันดาร์กช็อกโกแลตเกินไปอะค่ะอันนี้
dark choc โอ้มันเป็น dark สีดำโอ้แต่ว่ามันอร่อยนะ
อืมมัน dark เกินไปค่ะ
โอ้จริงเหรอนี่เอางั้นเอาอันนี้ไหม
ไม่เอาค่ะอันนี้มันใส่ส้มหนูไม่ชอบค่ะเกล็ดส้มแบบนี้
เอางั้นอันนี้
มันนี้มันใส่ถั่วค่ะ ไม่เอาอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ
อ้าว อ้าวแล้วอันเนี้ยคะ
อันนี้มันเป็น milk chocolate ค่ะ ไม่เอาค่ะ
อะไรน้องพิมพ์ dark ก็ไม่เอา milk ก็ไม่เอาส้มก็ไม่เอาถั่วก็ไม่เอาแล้วจะกินอะไรคะเนี่ย
หนูก็ไม่รู้อะค่ะ แต่ว่า โอ้ยแต่หนูไม่อยากได้อันนี้ค่ะ
นี่แต่ละอันนะแม่อุตส่าห์คัดเลือกมานี่แพงๆทั้งนั้นเลยนะนี่รู้ไหมว่าลูกเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่เดี๋ยวบาร์เท่าไหร่มีอันนี้ก็เกือบร้อยแน่
งั้นเคมุนก็เก็บไปกินเองแล้วกันนะคะ แต่หนูไม่อยากกินค่ะ
แม่ไม่กินแม่ไม่กินช็อกโกแลต
ขนมถูก
หูยกินหมดชามเลยเผ็ดใช่ไหมเผ็ดป้ากวางมีนี่ให้ของแก้เผ็ด มันคืออะไรคะ
ช็อกโกแลตเหรียญทอง
ช็อกโกแลตเหรียญทองราคาถูกมากเลยเนี่ยทั้งถุงเนี่ยสิบห้าบาทเองอ่าเดี๋ยวป้ากวางแกะให้อ่ะนัชชาจะกินเหรียญไหนก่อน
เหรียญนี้
เหรียญนี้อ่ะไหนดูดีอร่อยจริงหรอป้ากวางไม่เคยชิมเลยเนี่ยอันนี้ของโปรดที่สุดเลยปะ ฮะโปรดที่สุดไหม
ขอชื่อสุด
โปรดที่สุดอืมอร่อยปะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยที่สุดเลยเย้ขอบคุณค่ะป้ากวง
ไม่เป็นไรค่ะอ่ะให้หนูหมดเลยนะนี่นี่กี่บาทเนี่ยโอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ขนมแพง
มากะลองไส้ช็อกโกแลต อ่ะชิมหนูก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรคะ
แม่จะทำอะไรคะเนี่ย มากันเลย
แม่จะกินเดี๋ยว เออคือว่าแม่จะกินมากะลองไง
อือหือ อร่อยมากเลยค่ะแม่ ขออีกมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
ไม่มีคือจะบอกให้ว่าแม่ซื้อมาเนี่ยแม่กะว่าจะให้หนูนั่นแหละแต่ว่าเห็นเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรมาให้หาอะไรมาให้ก็บ่นว่าเบื่อไม่อยากกินแม่ซื้อซ้ำๆแม่ก็เห็นว่ามากะลองเนี่ยแม่ก็ซื้อให้บ่อยเหมือนกันนะแม่ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเอามาให้หนูก็บ่นอีกแม่ก็เลยจะกินเองซะเลยเมื่อกี้
อ้าว แม่คะ แม่คะ
อะไรคะ
มากันลองเป็นของหนูชอบมาก หนูไม่มีวันเบื่อหรอกค่ะโอ้ยทีแบบนี้ซื้อมาน้อย กินไม่พอกินแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอ่ะ
อุ้ยอืม อุ้ยคำเดียวใหญ่มากเลยอ่ะ
ขนมถูก
ป้ากวางทำอะไรหนูชอบ
อ๋อหนูชอบเหรอนี่ป้ากวางกำลังจะกินขนมครกนี่ป้ากวางคิดว่ามันเป็นขนมคนแก่เด็กไม่ชอบซะอีกก็เลยไม่ได้ชวนหนูกินหนูชอบกินเหรอขนมครกนี่ป้ากวางชอบมากเลยเจ้าเนี้ยยายที่ขายปากซอยขายถูกมากเลยเนี่ย
ใช่ไข่ดีด้วย
ใช่ขายดีด้วยหนูเอาสีอะไรนี่นัชชามันจะมีสีขาวเห็นไหมนี่มันจะเป็นคู่แบบนี้อ่า แล้วก็สีดำสีดำแบบนี้อ่านัชชานี่เป็นคู่เหมือนกันนัชชาจะเอาสีอะไรคะ
เอาสีดำ
สีดำเหรออ่าโอเคอ่ะงั้นป้ากวางกินสีขาวนะ โอ้ยกินพร้อมกันเลยเหรอกินพร้อมกันเลยเหรอ อร่อยไหมอ่ะ
แล้วป้ากวาง
โอ้ย น่าเชื่อว่าเด็กอย่างนัชชาก็จะชอบกินขนมครกเหมือนกัน เหมือนป้ากวางเลย อืมอร่อยมากเลยเนาะ
ขนมแพง
น้องพริมนี่แม่ซื้อไอติมมาให้แล้วฮาเกนดาสที่หนูอยากกินไง
ค่ะ ไอติมฮาเกนดาส
ใช่ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
Cookie and cream
ใช่รส cookie and cream
แคมูลก็รู้นี่คะว่าหนูชอบรสช็อกโกแลตนะคะซื้อรส cookie and cream มาทำไมอะคะ
อ๋อ ก็มันเหลืออันนี้อันเดียวแล้วคนขายเขาก็เชียร์บอกว่ารสเนี้ยอร่อยมาก ลองชิมดูไหม
ไม่เอาค่ะ
นี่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 ฮาเกนเดี๋ยวหยุด
โอ๊ย
ฮาเกนดาสเนี่ยนะ มันแท่งละตั้งร้อยหนึ่งนะ แพงจะตายนี่ ลองชิมดูมันอาจจะอร่อยเห็นไหมหน้าตาดูพรีเมียม
แคมูลก็รู้ว่าหนูชอบกินรสช็อกโกแลตอ่ะ
ก็นี่ไงมันเคลือบช็อกโกแลตแล้วข้างในก็เป็น cookie and cream มันจะได้เบรกกัน อร่อยไหม
มันก็พอได้อะค่ะแต่จะดีกว่านี้ถ้าเป็นรสช็อกโกแลต
อุ้ยอันนี้ก็ดีแล้วแหละหืมดูนี่เอาล่วงล่วงล่วง
อืม ขนมถูก
นัชชากินไอติมไหม นี่ ไอติมแท่งโบราณ แบบเนี้ยแท่งละสองบาทเองถูกมากเลย ลองชิมดูซิเคยกินไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ ดีใจจังเลยที่นัชชาชอบกิน ฮ่าเนี่ยนะ ขนมนะ ไม่จำเป็นจะต้องแพง ขนมแพงขนมถูกก็สร้างความพึงพอใจให้กับคนเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนคนนั้นจริงๆเลยนะเนี่ย อืม
ทำเองเหรอคะ
ซื้อมาสิถูกมากเลยด้วยรู้เปล่า
อร่อยมากเลยค่ะบ้ากวง
อร่อยเหรอ อร่อยก็กินเยอะๆนะ